จงเป็นเพื่อนกับเงิน บทนำ เงินคือสิ่งมีชีวิต ในโลกแห่งวัตถุนิยม ผู้คนมากมายมองเงินเป็นเพียงกระดาษหรือตัวเลขในบัญชี แต่ความจริงที่ลึกซึ้งกว่านั้นคือ เงินมีจิตวิญญาณ มีความรู้สึก และมีความทรงจำเป็นของตัวเอง เงินเลือกที่จะอยู่กับใคร และเลือกที่จะจากไปจากใคร หากคุณยังคงมองเงินเป็นแค่เครื่องมือ คุณจะไม่มีวันเข้าใจธรรมชาติที่แท้จริงของมัน และเมื่อไม่เข้าใจ คุณก็ไม่มีวันเป็นเจ้าของมันได้อย่างแท้จริง บทที่ 1 เงินคือกระจกสะท้อนจิตวิญญาณ เงินไม่โกหก เงินในกระเป๋าของคุณคือภาพสะท้อนที่ชัดเจนที่สุดของจิตใจคุณ ไม่ใช่โชคชะตา ไม่ใช่ดวง แต่คือผลรวมของความคิด ความเชื่อ และการกระทำทั้งหมดของคุณ คนที่ดูถูกเงิน เงินจะดูถูกกลับ คนที่กลัวเงิน เงินจะหนีหาย คนที่โลภเงิน เงินจะหลอกลวง คนที่เคารพเงิน เงินจะเคารพกลับ จิตที่สกปรก ดึงดูดเงินสกปรก เงินที่ได้มาจากการโกง การเอาเปรียบ การหลอกลวง มันไม่ได้แค่มาอยู่ในกระเป๋าคุณ มันยังนำพาพลังงานลบติดมาด้วย เงินเหล่านี้จะไม่ยอมอยู่นาน มันจะหาทางออกไป และมักจะพาสิ่งอื่นออกไปด้วย ไม่ว่าจะเป็นสุขภาพ ครอบครัว หรือความสงบสุข ในทางกลับกัน เงินที่ได้มาจากน้ำพักน้ำแรง จากการสร้างคุณค่าให้ผู้อื่น จากความซื่อสัตย์สุจริต เงินเหล่านี้มีพลังบริสุทธิ์ มันจะอยู่กับคุณอย่างมั่นคง และยังช่วยเรียกเพื่อนๆมาอยู่ด้วยกัน
บทที่ 2 กฎแห่งมิตรภาพกับเงิน กฎข้อที่ 1 จงรู้จักเงินก่อนจะครอบครองมัน คุณไม่สามารถเป็นเพื่อนกับคนที่คุณไม่รู้จักได้ เช่นเดียวกัน คุณไม่สามารถเป็นเจ้าของเงินที่คุณไม่เข้าใจได้ เงินมีภาษาของมันเอง มีกฎเกณฑ์ของมันเอง มีอารมณ์ของมันเอง คนที่ร่ำรวยไม่ใช่คนที่โชคดี แต่คือคนที่ใช้เวลาทำความรู้จักกับเงินอย่างจริงจัง พวกเขาศึกษามัน สังเกตมัน เรียนรู้นิสัยใจคอของมัน ถามตัวเองว่า คุณใช้เวลากี่ชั่วโมงต่อสัปดาห์ในการศึกษาเรื่องเงิน ถ้าคำตอบคือศูนย์อย่าแปลกใจที่เงินไม่อยากเป็นเพื่อนกับคุณ กฎข้อที่ 2 จงเคารพเงินทุกบาททุกสตางค์ เศรษฐีที่แท้จริงไม่ได้ดูถูกเงินเล็กน้อย พวกเขารู้ว่าเงิน100 บาทวันนี้ คือเงินล้านบาทในอนาคต ถ้าได้รับการดูแลอย่างถูกต้อง เวลาที่คุณทิ้งเหรียญบาทโดยไม่แยแส คุณกำลังส่งสัญญาณไปยังจักรวาลว่า ฉันไม่ต้องการเงิน และจักรวาลก็จะตอบสนองตามนั้น เงินทุกบาทคือเมล็ดพันธุ์ ถ้าคุณหว่านมันลงในดินที่อุดมสมบูรณ์ มันจะเติบโตเป็นต้นไม้ใหญ่ แต่ถ้าคุณโยนมันทิ้งไปบนทางเท้า มันก็จะถูกเหยียบย่ำและหายไป กฎข้อที่ 3 จงให้เงินทำงานแทนคุณ มิตรภาพที่แท้จริงคือการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน คุณช่วยเงิน เงินช่วยคุณ เมื่อคุณทำงานหาเงินมาได้ นั่นคือคุณกำลังช่วยเงิน คุณให้ชีวิตแก่เงิน คุณนำมันเข้ามาในโลกของคุณ แต่ถ้าคุณหยุดแค่นั้น มิตรภาพก็จะเป็นฝ่ายเดียว จงให้โอกาสเงินช่วยคุณกลับ จงปล่อยให้มันทำงาน ให้มันออกไปหาเพื่อนมาเพิ่ม ให้มันเติบโตและขยายตัว นี่คือหลักดอกเบี้ยทบต้นที่ไอน์สไตน์เรียกว่าสิ่งมหัศจรรย์อันดับ 8 ของโลก กฎข้อที่ 4 จงรู้จักปล่อยวาง เพื่อนที่ดีไม่ได้หมายความว่าต้องติดกันตลอดเวลา บางครั้งต้องรู้จักปล่อยให้มันไป เพื่อที่มันจะได้กลับมาพร้อมกับสิ่งดีๆ คนที่ยึดติดกับเงินมากเกินไป ไม่ยอมใช้ ไม่ยอมลงทุน ไม่ยอมให้ กลับจะสูญเสียมันไปในที่สุด เพราะเงินที่ถูกกักขังจะค่อยๆเหี่ยวแห้ง และสูญเสียพลัง แต่การปล่อยวางไม่ได้หมายถึงการใช้จ่ายอย่างไร้สติ มันหมายถึงการใช้เงินอย่างมีจุดหมาย ใช้ในสิ่งที่สร้างคุณค่า ใช้ในสิ่งที่ทำให้ชีวิตดีขึ้น ใช้ในสิ่งที่ช่วยเหลือผู้อื่น
บทที่ 3 ศัตรูตัวฉกาจของมิตรภาพกับเงิน ศัตรูหมายเลขหนึ่ง ความโลภ ความโลภไม่ใช่ความปรารถนาที่จะร่ำรวย ความโลภคือความปรารถนาที่จะร่ำรวยโดยไม่สร้างคุณค่า คนโลภต้องการเงินเร็ว ต้องการเงินง่าย ต้องการเงินโดยไม่ต้องลงแรง พวกเขาวิ่งตามทางลัด ตามข่าวลือ ตามคำแนะนำของคนแปลกหน้า และในที่สุดก็ตกเป็นเหยื่อของความโลภตัวเอง เงินรู้จักคนโลภ และเงินหนีห่างจากพวกเขา เพราะเงินรู้ว่าอยู่กับคนโลภมันจะถูกใช้ไปในทางที่ไม่ดี มันจะถูกทำลาย ศัตรูหมายเลขสอง ความกลัว ความกลัวมีสองด้าน ด้านหนึ่งคือกลัวจน ด้านหนึ่งคือกลัวรวย คนกลัวจนจะใช้เงินอย่างไม่มีสติ พอมีเงินก็รีบใช้ กลัวว่ามันจะหายไป กลัวว่าจะกลับไปจน พฤติกรรมนี้กลับทำให้พวกเขาจนจริงๆ คนกลัวรวยก็มีเหมือนกัน พวกเขากลัวว่าถ้ารวยแล้วคนจะอิจฉา กลัวว่าจะเปลี่ยนไป กลัวว่าจะรักษาไว้ไม่ได้ ความกลัวนี้ทำให้พวกเขาผลักเงินออกไปโดยไม่รู้ตัว ศัตรูหมายเลข3ความไม่รู้ ความไม่รู้คือความมืดบอดทางการเงิน คนไม่รู้ไม่เข้าใจกลไกของเงิน ไม่เข้าใจการลงทุน ไม่เข้าใจภาษี ไม่เข้าใจเงินเฟ้อ พวกเขาทำงานหนักทั้งชีวิต แต่เงินที่หามาได้กลับค่อยๆ หดหายไปเพราะความไม่รู้ พวกเขาเก็บเงินไว้ในธนาคารโดยไม่รู้ว่า เงินเฟ้อกำลังกัดกินมูลค่าทุกวัน พวกเขาซื้อประกันที่ไม่จำเป็น ลงทุนในสิ่งที่ไม่เข้าใจ และเสียเงินไปกับค่าธรรมเนียมที่ซ่อนเร้น
บทที่ 4 วิถีแห่งมิตรภาพที่ยั่งยืน ขั้นที่ 1 สร้างบ้านให้เงิน ก่อนที่คุณจะเชิญเพื่อนมาอยู่ด้วย คุณต้องมีบ้านที่เหมาะสมก่อน เช่นเดียวกัน ก่อนที่เงินจะมาอยู่กับคุณ คุณต้องสร้างสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมก่อน บ้านของเงินไม่ได้หมายถึงบัญชีธนาคาร แต่หมายถึงจิตใจและนิสัยของคุณ จงจัดระเบียบการเงินของคุณ รู้ว่าเงินเข้าเท่าไหร่ ออกเท่าไหร่ อยู่ที่ไหน ทำอะไรอยู่ เงินชอบอยู่ในบ้านที่เป็นระเบียบ มันไม่ชอบความวุ่นวายและความสับสน ขั้นที่ 2 เลี้ยงดูเงินด้วยความรู้ เงินเติบโตได้ด้วยความรู้ ยิ่งคุณรู้มาก เงินยิ่งเติบโต จงอ่านหนังสือการเงินอย่างน้อยเดือนละเล่ม จงติดตามข่าวสารเศรษฐกิจ จงเรียนรู้จากคนที่ประสบความสำเร็จ จงศึกษาความผิดพลาดของผู้อื่นเพื่อไม่ต้องทำซ้ำ ความรู้คืออาหารของเงิน ยิ่งให้อาหารมาก เงินยิ่งแข็งแรง ขั้นที่ 3 ฝึกความอดทน มิตรภาพที่แท้จริงใช้เวลา ความสัมพันธ์กับเงินก็เช่นกัน คนที่รวยเร็วมักจนเร็ว เพราะพวกเขาไม่ได้สร้างมิตรภาพที่แท้จริงกับเงิน พวกเขาแค่บังเอิญเจอกัน และพอเวลาผ่านไป เงินก็จากไป แต่คนที่ค่อยๆสะสม ค่อยๆเรียนรู้ ค่อยๆเติบโต พวกเขากำลังสร้างมิตรภาพที่ยั่งยืน เงินที่มาอยู่กับพวกเขาจะอยู่ตลอดไป และยังนำเพื่อนมาเพิ่มอีกด้วย ขั้นที่ 4 แบ่งปันด้วยความยินดี เพื่อนที่ดีไม่เก็บทุกอย่างไว้คนเดียว พวกเขาแบ่งปัน เมื่อคุณมีเงินจงแบ่งปัน ไม่ใช่เพราะต้องการบุญ แต่เพราะมันคือธรรมชาติของมิตรภาพ การแบ่งปันทำให้เงินหมุนเวียน และเงินที่หมุนเวียนจะกลับมาหาคุณมากขึ้น แต่จงแบ่งปันอย่างมีสติ ไม่ใช่แบ่งปันจนตัวเองไม่เหลือ ไม่ใช่แบ่งปันเพื่ออวด ไม่ใช่แบ่งปันเพื่อหวังผลตอบแทน จงแบ่งปันด้วยใจที่บริสุทธิ์ และเงินจะรู้
บทที่ 5 เงินกับธรรมะ เงินไม่ใช่มารร้าย หลายคนเข้าใจผิดว่าการมีเงินมากคือบาป ว่าคนรวยต้องเป็นคนชั่ว ว่าเงินคือต้นเหตุของความทุกข์ทั้งปวง แต่พระพุทธเจ้าไม่ได้สอนให้เราเกลียดเงิน พระองค์สอนให้เราไม่ยึดติด ซึ่งเป็นคนละเรื่องกัน เงินเป็นเครื่องมือที่ทรงพลัง มันสามารถสร้างวัด สร้างโรงเรียน สร้างโรงพยาบาล ช่วยเหลือคนยากไร้ เผยแผ่ธรรมะ เงินในมือคนดี คือพลังแห่งการสร้างสรรค์ ทางสายกลางของการเงิน ทางสายกลางในเรื่องเงินคือ ไม่โลภจนลืมศีลธรรม ไม่สันโดษจนลืมหน้าที่ คุณมีสิทธิ์ที่จะร่ำรวย คุณมีสิทธิ์ที่จะมีชีวิตที่ดี คุณมีสิทธิ์ที่จะมีเงินมากพอที่จะดูแลครอบครัวและช่วยเหลือผู้อื่น แต่คุณไม่มีสิทธิ์ที่จะทำร้ายผู้อื่นเพื่อเงิน ไม่มีสิทธิ์ที่จะขายจิตวิญญาณเพื่อเงิน ไม่มีสิทธิ์ที่จะลืมว่าเงินเป็นแค่เครื่องมือ ไม่ใช่เป้าหมาย กรรมกับเงิน เงินทุกบาทมีกรรมติดมาด้วย เงินที่ได้มาจากการทำดี จะนำพาสิ่งดีมาให้ เงินที่ได้มาจากการทำชั่ว จะนำพาสิ่งร้ายมาให้ นี่ไม่ใช่ความเชื่อ นี่คือกฎธรรมชาติ ดังนั้นก่อนจะรับเงินใด ๆ จงถามตัวเองว่า เงินนี้มาจากไหน มันสะอาดหรือไม่ มันจะนำพาอะไรมาให้ฉัน บทที่ 6 พิธีกรรมแห่งมิตรภาพ ตอนเช้า ทักทายเงินของคุณ ทุกเช้าจงใช้เวลาสักครู่ทบทวนสถานะทางการเงินของคุณ ไม่ใช่ด้วยความกังวล แต่ด้วยความใส่ใจ เหมือนที่คุณทักทายคนในครอบครัวทุกเช้า ถามตัวเองว่า วันนี้ฉันจะทำอะไรให้เงินของฉัน ฉันจะเรียนรู้อะไรใหม่ ฉันจะประหยัดอะไรได้บ้าง ฉันจะลงทุนอะไรได้บ้าง ตอนกลางวัน ใช้เงินอย่างมีสติ ทุกครั้งที่คุณจะใช้เงิน จงหยุดคิดสักครู่ ถามตัวเองว่า สิ่งนี้จำเป็นหรือไม่ มันจะสร้างคุณค่าให้ชีวิตฉันหรือไม่ ฉันกำลังใช้เงิน หรือเงินกำลังใช้ฉัน การใช้เงินอย่างมีสติไม่ได้หมายความว่าต้องขี้เหนียว มันหมายความว่าทุกบาทที่ออกไป ออกไปด้วยเหตุผล ออกไปด้วยความตั้งใจ ออกไปด้วยความรับผิดชอบ ตอนเย็น ขอบคุณเงินของคุณ ก่อนนอนจงใช้เวลาสักครู่ขอบคุณเงินที่มี ไม่ว่าจะมีมากหรือน้อย จงขอบคุณมัน ขอบคุณที่ทำให้มีอาหารกิน ขอบคุณที่ทำให้มีที่อยู่อาศัย ขอบคุณที่ทำให้ดูแลคนที่รักได้ ขอบคุณที่ยังอยู่กับเรา ความรู้สึกขอบคุณเป็นแม่เหล็กที่ทรงพลังที่สุด มันดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต รวมถึงเงินด้วย
บทที่ 7 สัญญาแห่งมิตรภาพ จงทำสัญญากับเงินของคุณ ไม่ใช่สัญญาบนกระดาษ แต่เป็นสัญญาในใจ ข้อ 1 ฉันจะเคารพเงินทุกบาท ไม่ว่าจะน้อยหรือมาก ข้อ 2 ฉันจะหาเงินด้วยความซื่อสัตย์ ไม่ทำร้ายผู้อื่นเพื่อเงิน ข้อ 3 ฉันจะใช้เงินอย่างมีสติ ไม่ผลาญไปกับสิ่งไร้สาระ ข้อ 4 ฉันจะให้โอกาสเงินเติบโตด้วยการเรียนรู้และลงทุน ข้อ 5 ฉันจะแบ่งปันเงินด้วยความยินดี ไม่ยึดติดจนเกินไป ข้อ 6 ฉันจะไม่ให้เงินเป็นนายเหนือฉัน แต่จะเป็นเพื่อนที่เท่าเทียมกัน ข้อ 7 ฉันจะจดจำเสมอว่า เงินเป็นเครื่องมือไม่ใช่เป้าหมายสูงสุดของชีวิต บทสรุป จากคนแปลกหน้าสู่มิตรแท้ มิตรภาพไม่ได้เกิดขึ้นในชั่วข้ามคืน ความสัมพันธ์กับเงินก็เช่นกัน มันต้องใช้เวลา ต้องใช้ความพยายาม ต้องใช้ความอดทน ต้องใช้ความเข้าใจ แต่เมื่อคุณสร้างมิตรภาพที่แท้จริงกับเงินได้แล้ว มันจะเปลี่ยนชีวิตคุณไปตลอดกาล เงินจะไม่ใช่สิ่งที่คุณต้องวิ่งไล่ตามอีกต่อไป มันจะเป็นเพื่อนที่เดินเคียงข้าง ช่วยเหลือยามลำบาก ร่วมยินดียามสำเร็จ และอยู่ด้วยกันจนวันสุดท้าย จงเริ่มต้นวันนี้ จงเปลี่ยนความคิด จงเปลี่ยนทัศนคติ จงเปลี่ยนการกระทำ และในไม่ช้า เงินที่เคยเป็นคนแปลกหน้า จะกลายเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของคุณ เงินไม่ได้มาหาคนที่ต้องการมันมากที่สุด เงินมาหาคนที่เข้าใจมันมากที่สุด เงินไม่ได้อยู่กับคนที่รักมันมากที่สุด เงินอยู่กับคนที่เคารพมันมากที่สุด จงเป็นเพื่อนกับเงิน แล้วเงินจะเป็นเพื่อนกับคุณตลอดไป